여러분들은 요걸 깨달을 게 이 축복을 누릴 남는 자.
เราจะต้องเป็นผู้ที่หลงเหลืออยู่นะคะ ที่จะชื่นชมยินดีในพระพรเหล่านี้
자, 여러분 기억해야 됩니다.
ขอให้เรา จดจำเอาไว้
남은 자의 지요?
กุญแจหลักของการเป็นผู้ที่
복음 가진 자.
เหลืออยู่ คืออะไรคือเป็น
여러분은 진짜 복음 가지고 있으면
ผู้ที่มีข่าวประเสริฐ
남은 자.
แล้วถ้าเรามีข่าวประเสริฐอย่างแท้จริง
아, 내게 어려움이 많은데요.
เราจะเป็นผู้ที่เหลืออยู่
그렇게 보일 뿐이지 남은 자.
สำหรับเรา เราเผชิญความยากลำบาก มันแค่ดูเหมือนเป็นความยากลำบากแค่
나에게는 막 위기 왔는데요.
นั้นเอง
그렇게 보일 뿐이지 남은 자.
แต่เราคือผู้ที่เหลืออยู่อ่ะวิกฤตเข้ามาหาเราเหรอ มันแค่ดูเหมือนเป็นวิกฤตเท่านั้น เอง แต่เรา คือผู้ที่เหลือ
아, 나는 이제 몸에 병도 왔는데요.
อยู่
그렇게 보일 뿐입니다.
อ่ะเราป่วยนะ
남은 자.
กายเราป่วยนะ มันแค่ดูเหมือนป่วยแค่นั้นเองแต่นั่นแหละ
기억하셔야 돼요.
เราคือผู้ที่เหลืออยู่ ขอให้เราจดจำเอาไว้
능히 이길 겁니다.
เราจะชนะมันได้แน่นอน
두 번째, 남는 자의 키는 뭐냐?
อย่างที่สอง ใจความสำคัญของการเป็นผู้ที่หลงเหลือคืออะไร
힘입니다.
คือกำลัง
힘이 있어야 남는 거예요.
ถ้ามีกำลังก็จะหลงเหลือ
어떤 힘 말입니까?
กำลังพูดถึงกำลังอะไร
첫째입니다.
อย่างแรกเลย
위에서 내리는 힘.
กำลังที่
누리세요.
ได้รับจากเบื้องบน
이게 구원 못 받은 자에게는
ขอให้เราที่จะชื่นชมยินดี
상관없는 말입니다.
นี่มันเป็นคำพูดที่คนที่ไม่ได้ความรอดเนี่ยเขารู้สึกว่าไม่เกี่ยวข้องกับเขา
교회 안에서도 응답 못 받을 사람에게는 이 말이 추상입니다.
คนที่ถึงแม้จะอยู่ในคริสตจักรแต่ไม่รับคำตอบเขาจะรู้สึกคำเนี่ยเป็นเหมือน
그렇죠?
อ่า
하나님께 쓰임 못 받을 자에게는 이 말은 허상이에요.
นิมิต เป็นเหมือนอ่าภาพลวงตาสำหรับคนที่ถูกพระเจ้าใช้
기도를 알고 영의 세계를 아는 사람은
เขาจะมองว่าคำเนี่ยเป็นเหมือน
실상입니다.
เรื่อง
그렇죠?
เป็น ภาพลวงตา แต่คนที่รู้จัก
우리 영적 존재입니다. 우리 짐승 아닙니다.
การอธิษฐานรู้จักโลกทางฝ่ายวิญญาณเนี่ยเขาจะเห็นว่าเนี่ยเป็นความจริง
그렇기 때문에 실상입니다.
คนที่เป็นตัวตนทางฝ่ายวิญญาณเนี่ยที่ไม่ใช่สัตว์เนี่ยเขาจะรู้สึกได้จริงๆว่าเนี่ยมันเป็นเรื่องจริง
어떤 힘 말입니까? 사람 살릴
เราพูดถึงกำลัง อะไร
전도의 힘을 가진 자.
กำลังพูด ถึงกำลังของการประกาศที่จะสามารถกอบกู้ผู้คนอื่นๆนี่แหละคือการเป็นผู้
이게 남는 자예요.
ที่หลงเหลือ
위에서 내린 힘을 한마디로 얘기해버리면 뭡니까?
พูดใหม่อีกทีหนึ่งกำลังที่มาจากเบื้องบนเนี่ยมันคืออะไร
보좌.
มันคือพระบัลลังก์
이게 허상이란 말이에요. 구원 못 받은 사람에게는.
คนที่บอกว่ามันเป็นภาพลวงตาเนี่ยแสดงว่าคนคนนั้นไม่รับความรอด
그리고 전도운동 안 일어나고 기도 모르고 교회도 안 되고 이런 사람에게는 망구에 쓸데없는 소리예요.
การงานของการเคลื่อนไหวการ ประกาศไม่เกิดขึ้นไม่รู้จักการอธิษฐานไม่รู้จักคริสตจักรจริงๆผู้คนเหล่านี้เขาก็จะมองว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องไร้สาระ
진짜 세계복음할 제자에게는요,
แต่สำหรับสาวกที่จะทำภารกิจโลกจริงๆเขาจะมองเห็นว่าเรื่องนี้มันคือเรื่องจริงที่มันเกิดขึ้นเป็นเรื่องที่แบบเอ่อเกิดขึ้น
가장 실제적인 얘기. 이때부터 힘이 생기는 겁니다.
จริงๆ แล้วตั้งแต่ตรงนี้แหละจะมีกำลังตามมา
그 힘, 이걸 놓치면 안 돼요. 힘이 어떤 힘입니까?
เราจะสูญเสียกำลังนี้ไปไม่ได้เด็ดขาดเลยกำลังนี้เป็นกำลังแบบไหน
절대 망대 세울 힘.
เป็นกำลังที่จะสร้างป้อมปราการโดยเด็ดขาด
내가 보좌의 능력이 있으니까 이제부터는 목사님들 속지 마시고요. 이제 손톱만큼도 못 쓰지 마시고 절대 망대 만들어요.
ฉะนั้นเรานะคะ เราจะเป็นผู้ที่สร้างป้อมปราการเนี่ยฤทธานุภาพของพระบัลลังก์สวรรค์เนี่ยอยู่กับเราแล้ว ฉะนั้น
그러니까 여러분 교회에 막 영혼들이 막 생명들이 막 몰려오도록 우리 있습니다.
เราบรรดาศิษยาภิบาลค่ะอย่า ถูกหลอก อย่าใช้มนุษย์นิยมให้เราสร้างป้อมปราการโดยเด็ดขาดคริสตจักรของเราจิตวิญญาณต่างๆ
그리고 뭡니까? 지속할 힘입니다.
ต่อมาในข้อที่สามกำลัง
이게
แห่งการต่อ
흩어진 자들의 힘이기도 하지만 우리 알티에스 힘이기도 하고 여러분의 힘이기도 해요.
เนื่อง ซึ่งอันนี้อาจจะเป็นกำลังของบรรดาสาวกที่กระจัดกระจายตัวแล้ว แต่ก็คือกำลังของพวกเรา อาร์ ที เอส ด้วย แล้วก็ เป็นกำลังของพวกเราทุกคนด้วย
이게 키가 뭡니까?
อันนี้กุญแจหลักสำคัญเลย
다른 사람은 못해요. 여러분만 할 수 있는.
สิ่งนี้คือสิ่งที่คนอื่นทำไม่ได้
뭐죠?
แต่มีแค่เราสามารถทำได้นั่นคืออะไร
치유.
คือการเยียวยา
이게 키입니다.
นี่แหละคือกุญแจสำคัญ
여러분 가는 곳에 올바른 말씀을 보면 치유되는 역사가 막 일어나요.
ทุกที่ที่ เราไปค่ะ ถ้าเราไปโดยการเคลื่อนไหวพระวจนะที่ถูกต้องการงานในการเยียวยาจะเกิดขึ้น
오늘 이 충만함으로
ฉะนั้น วันนี้ก็ขอให้พวกเรานะ
여러분들 치유되는 또 사람 살리는 역사 있기를
คะ ท่ามกลางการเต็มล้นของเรา ขอให้เราได้รับการเยียวยาและเป็นคนที่จะเกิดการงานของการกอบกู้ผู้คนขึ้นในพระ
예수 그리스도 이름으로 축복합니다. 기도하겠습니다. 하나님 감사드립니다.
อวยพรในพระนามของพระเยซูคริสต์นะคะ
알티에스 세우심을 감사드립니다.
อธิษฐานด้วยกันข้าแต่พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์ขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์ทรง
알유를 세우심을 감사드립니다. 전도 제자 세우심을 감사드립니다.
ก่อตั้ง อาร์ ที เอส ขึ้นมา ขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงก่อตั้ง อาร์ ยู
진짜 참된 응답을 받게 해 주옵소서.
ขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงสร้างเหล่าสาวกนัก
전 세계에 무너지고 있는 막는 재앙 막는 제자들이 되게 해 주옵소서.
ประกาศ ขอให้พวก เขาเหล่านี้ได้ รับคำตอบอย่างแท้จริง แล้วขอพระองค์ที่จะทรงกอบกู้คริสตจักรที่กำลังล่ม สลายลงไป
예수 그리스도 이름으로
ขอพระองค์ที่ทรง
기도하옵나이다. 아멘.
ให้เหล่าสาวกนี้จะเป็นผู้ยับยั้งหายนะ เราอธิษฐานทั้งหมดนี้ในพระนามพระเยซูคริสต์ อาเมน